โดนตำรวจกินหำเหรอครับ
เฮ้ย เล่นกับ
จ่ายไปเท่าไหร่คะ
บอกว่าจะจ่าย ให้คุณเลือกเอามีจ่าย2อย่างจ่าย1,000แล้วจะไม่โดนตัดแต้ม
อ่า
เอาแล้วทำไมผู้หมวดคนนั้นบอกว่าจ่าย300อ่ะ
อ่า
โปรโมชั่น แกก็เลยพูดใหม่โอเคนู่นนี่นั่นคุณจ่าย300นะจ่าย300จบ
อ่า
ก็ขอภาพด้วยเราก็ถ่ายภาพเขาก็ภาพให้ดู ผมเร็ว119เสร็จแล้วเราก็มาสแกนจ่ายเป็นชื่อนายเสน่ห์เอ้า ทำไมเป็นนายเสน่ห์ ดูชื่ออ๋อ เสน่ห์ เสน่ห์เฉยๆอ่ะ100 บาท
อ่าตำรวจกินหำค่ะ
มีเราเรื่องมากอยู่คนเดียวนอกนั้นเขาก็ยอมจ่าย